แล้วมันจะไปชนะได้ไงวะเจออีกฝ่ายหนึ่งไม่มีโล่มีปืนมีอะไรครบเลยอะ จริงเหยียบก็ได้พวกนี้วิ่งเหยียบเอาก็ได้มั้ง ใช่วิ่งเหยียบเอาก็ได้ไม่ต้องสู้ได้จริงพวกนี้วิ่งเหยียบเอาจบแป๊บเดียวก็จบ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเหยียบครับเหยียบครับ วิ่งเหยียบเอาวิ่งเหยียบเอาอย่างเดียวเลยอ่ะดูดิ ตบสักทีหนึ่งเหยียบครับเหยียบ ไปกันต่อไม่เสียเวลาไงรีบเล่นรถมา อีโวกใช่แต่อีโวกอย่างนี้ตัวเราก็ได้เดินได้อะไรบ้างอันนี้มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ มา รถเหรอรถ ทุบกระเด็น เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอารีบไปดีกว่าเสียเวลาเยอะวิ่งไปตามทางที่มันต้องการเลยดีกว่า สวัสดีทั้งหลาย เหยียบครับเหยียบครับ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว คล้ายๆอยู่ อันนี้จริงอาจจะเป็นอันนั้นก็ได้ไอ้กอริลล่าที่ว่าใช่ไหมอะไรเงี้ย มา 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 เออ เออ เออไปกระเด็นเอาอีกไหมเอาอีกไหมอีกไหม มีรีทายเดียวด้วยนะแหม จะสู้ยังไงวะไอตัวคุตลูตัวนั้นน่ะ ตีไม่เข้าอ่ะ เรียบร้อย มาคุดไอคาเคนขึ้นมา มันจะยังไงดีนะมันจะไปตียังไงแบบว่า หลบไม่ได้รอจังหวะเข้าตีทีเดียวหรือยังไงวะ เพราะเข้าสู้ตรงๆเราแพ้เราหลบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยกันก็ไม่ได้ เป็นเนี่ยตีเข้า ตบ เลือดอาบ เดี๋ยวตี เดี๋ยวไม่ขึ้นไปนู่นไม่ใช่เหรอ ขึ้นไปนู่นขึ้นไปนู่นขึ้นไปนู่นโดด โอเค ตี ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว เรียบร้อย ทำไมสู้งี้พี่สู้ได้แต่อย่างที่ว่ามันกันไม่ได้มันใช้อะไรไม่ได้เลยนี่หว่า ใช่ถ้ากดกันกดอะไรไม่ได้เลยครับน้อง โยกหลบอะไรไม่ได้เลยกดกันกดยังกดกันยังกันไม่ได้เลยอะ อย่าเหยียบเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไป ไม่เราต้องมาสู้กับมอนโหดๆไม่เข้าใจเลย ไป เปิดละ ลองตีหลัง อ๋อโอเคตีหลังนะตีหลังจัดไปจัดไปจัดไปเดี๋ยวจะลอง วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมตีหลังมันเนาะ เราก็ไม่รู้ไงเรารอครั้งแรกไงขอบคุณน้องโมกันน่าบอกมาเขาก็พบสุดยอดเลยไปแล้วเย่ ตีหลัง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 โอเคตีหลัง มันหันตามเราว่ะ มึงหยุดตีได้แล้วฮะ จับอ้อจับก็ไม่ได้ เหมือนนั้นน่ะอ้อ รู้สึกเหมือนอะไรนะเหมือน Pacific Rim อ่ะ โอ้ย มันเข้าไปหลังไม่ได้มันหันตามเราตลอดเลยน้อง โอ้ยเดี๋ยว วิ่งวนเป็นวงกลมไปก่อน นี่ไงข้างหลัง โอเคโอเควิ่งวนเป็นวงกลมไป โอ้ยยังจะยิงโดนกูอีกเหรอ เฮ้ยโกงไปนะโกงไปนะ เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังโดน หลังแล้วโดนหลังแล้ว เสียนิดเดียวจริงอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ตายเดี๋ยวโอ้โหหนีไม่ได้ด้วยอ๋อ ตีไม่เข้าเลยตีนิดนึงก็ไม่เข้า โอ้ โอ้ อ๋อ อ่า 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 วัดหลบอ๋อ นี่แย่กว่าเล่นเป็นตัวละครหลักอย่างนี้อ๋อยังไงก็โดนอ่ะตัวเบลเลอร์ขนาดนี้ อ่า อ่า เอ้ยชิบหายละ มันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้จริงเลยมันตีอะไรไม่เข้าเลยตีนิดเดียวจริงเสียนิดเสียนิดเสียนิดแล้วจะไปเก็บเนื้อเรื่องไงต่อวะโอ้โหโคตรยากเลย เอาจริงอย่างนี้ดิ คนต้องกลับไปเล่นภารกิจเก่าๆก่อนทั้งนั้นพี่ว่า เออ เอาวะเล่นอันเก่าก็ได้ โอเคพี่ข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะอาจจะเพราะว่าพี่เล่น hard มั้งมันเลยเก่งกว่าเราหลายแม่งหลายสิบเท่าเลย โหดเกินใครจะไปตีได้ตีเสียนิดเดียวมันตีเราทีละครึ่งหลอดครึ่งหลอด วิ่ ตัวนี้มันภารกิจอะไรวะจะว่าไปไอ้ที่ตามไอ้นั้นป่ะหุ่น3ตัวนั้นป่ะ ใช่ไหมเออใช่ เอาภารกิจไอ้ที่ ไอ้หุ่น3ตัวนี้ก็สู้ยากพี่ว่าไปตีไอ้ mutant 3ตัวไอ้ mutant 10ตัวจะมันกว่าอีกพี่ว่า ตี mutant ดีกว่าพี่ว่า เล่นเกมไม่ได้ไม่ได้ครับผมเกมไม่ได้ก็เร่งไม่ได้พี่ลองแล้วกดแล้วกดไม่เร่งไม่ได้ครับผม ลองตีทีละครั้งไหมครับอบชั่วโมงกว่าก็ไม่จบอะพี่ว่า มาเอาภารกิจ2นี่แหละ จะครึ่งหลอดแล้ว ไม่รอน้องไม่เอาไม่เอา คือกดเร่งเกตก็ไม่ได้กันก็ไม่ได้หลบก็ไม่ได้ตีได้อย่างเดียวเอาง่ายคือมันมี3ปุ่มให้กดก็คือ3ปุ่มนั้นจริงๆอ่ะเข้าใจไหม เออเออเออ อ่า อ่า หลบเฮสเฮสเฮสเอส เอสเอสเอสเนี่ยตียังจะมันยังไงเราหลบได้ใช่ไหมยังไงเราก็หลบได้พี่รู้สึกชอบแบบเป็นเล่นอย่างนี้สบายเลย อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า เดี๋ยวถอยมันจะทำอะไรมันจะหมุนสินะนั่นไงว่าแล้ว โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว เออ สี่ตัวต้องสู้เองคนเดียวสี่ตัว รอบแรกไม่มีคนช่วยด้วย อ่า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  เออหนึ่งศพเป็นไงฟิล์มพัฒนาขึ้นสู้ได้ด้วยตัวคนเดียว เออหลบ อ๋อโดนแล้วโอ้ มาแล้วมีคนช่วยค่อยว่าไปอย่าง รอมันเหนื่อยก่อนแล้วค่อยตีไอตัวคุตรัวเหรอไม่ได้น้องมันตีเรื่อยๆ เอ อย่อจ้อ หลบครับไม่ได้กินครับ อ่า อ่า ชาร์จซ่าอา เฮ้อฮ่าจ้อ โช หลบ หลบเดี๋ยวโอ้โหมาแล้ว อ่า อ๋อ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 โหโหหลายจังหวะมันไม่ตีพร้อมกันหลายคนจัง ตีตายไป ได้เลือดมาดีมากเสียเลือดไปเมื่อกี้ แม็กกับเมเลียนแกล้มกระเด็นไปแก มา โอ้เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเขาทีละคนสิ โอ้ มันเร็วมันจะตีมันก็ตีเลยนะการไม่หายขอบคุณน้องลิกซื้อครับผมแต่แหละแป๊วเย่ ตายแม็กแกตาย อ่า อ่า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 ตายเรียบร้อย โอ้ โอเค เอาแม็กแกล้มไปแล้ว เดี๋ยวชุบเฮียก่อน เฮียครับเฮียครับลุกครับเฮีย อย่าให้ผมโดนตีคนเดียวอย่าให้พี่โดนตีคนเดียวขอโดนช่วยกันตีหน่อยเร็ว หลบครับไม่โดนไม่โดนไม่โดน อ่า อ่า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 เรียบร้อย มาคราวนี้ก็เล่นเกตสู้เพราะว่ามันมี 4-5 ตัวใช่ไหมไอ้ตัวสู้ยากเยอะ ว้า ย่อ จ้าวอตีน คะแนนขึ้นรัวๆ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 เอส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  กันได้กันไปกันได้กันไปกันได้กันไปเอาดิอีอี เออเฮ้ย เฮ้ยเตะเตะต่อเตะต่อและโดนทุกคนโดนทุกคน มา ถอยไป ตีเข่า ถอย หลบก่อน ล้มมา execution เราให้มันยิงแล้วหลบไปตีหลัง ไม่ได้น้องเพราะเราใช้ step แบบโยกไปไม่ได้ไงถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นตัวละครอย่างตัวละครหลักเราอย่างงี้ใช่ไหมเราสามารถที่จะกดกันแล้วก็กดเนี่ยกดแล้วก็โยกฟุบเนี่ยเข้าไปตีหลังได้แต่เมื่อกี้มันทำไม่ได้เลยครับทำอะไรไม่ได้จริงเลยล็อกเป้าคือล็อกเป้าเดินคือเดินอย่างเดียวครับผมทำไม่ได้จริง อย่างที่ว่าน้องไม่เล่นน้องไม่เข้าใจหรอก อยากจะให้น้องมาเล่นเองเหลือเกินอยากให้น้องอยู่พี่ตรงนี้เหลือเกิน โดดหลบมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิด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  อ่ะฮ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 ะ โอเคแกได้โอ้โหต้องกดเร็วมากอะอย่าก้อนแทนอะ อ่า อ๋อ อ๋อ เสยไม่โดนบัตโท โอ้โห อ่า อ๋อ อ๋อฮะฮะฮะ มันโหดขึ้นเยอะเลยวะมันไปกินอะไรเข้ามา ไปกินรังผึ้งอะไรมาเนี่ย อ่า อ่า โอ้โหดูมันตีสวนแบบไม่สนใจเราเลยว่าเราตีมันอยู่อ่ะ อ๋อ ไอ้เดี๋ยวสิโอ้โหมันก็จะโหดไปนะ ดูดิมันไปมากดใครมา <laughs> มันตีแรงจัง execute โชเสียบหน้า ตัดครึ่ง เรียบร้อย เนี่ยมา โอ้ โชเชโช โอเค อยากเล่นอยากลองเล่นแต่ไม่มีเครื่องครับเข้าใจฮะ พี่อยากให้น้องลองเองไงแต่ไม่เป็นไรครับน้องไม่เป็นไรก็ไม่เข้าใจ ย่อขาดครึ่งท่อน โอเคตัวสุดท้ายซูเปอร์อะไรนะ Berserker ใช่ไหมอ่ะฮะ มาแล้ววิโดดมาแล้ว มาอยู่ไหนโอ้มา เฮ้สเฮ้สเฮ้สโอ้โหครึ่งหลอด มันก็เก่งไปนะ มันคือมันเก่งกับอะไรนะ เดี๋ยวมา มันเก่งกับเราแล้วโอ้ตายพี่จะตายแล้วเดี๋ยวคอนสุดท้ายแล้วด้วยนะ เดี๋ยวระวังมันตบนั่นแหละ ต้องระวังชิบหายเลย โดนด้วยเฮ้ย อะไรเนี่ย โดนเฉยเลย คอนสุดท้ายแล้วอ่ะโอ้โห อันนี้ปลาใช่ไหมได้ไหม เอาปลาไม่ตรงอีกเจ็ดเค ทำไมเราถึงได้ห่วยปลาได้ห่วยขนาดนี้ แป๊บนึงนะครับแม็ก เอ๊ะ ไม่โดนด้วยนะ หลบ คราวก่อนรู้สึกว่าแม็กมันจะกดมันเร่งแล้วมันช่วยเราแม็กไม่ยอมเร่งนี่แหละเร่งเนี่ย มันเร่งมันช่วยตีเนี่ย เราจะตีสบายๆตีต่อไปแม็กตีต่อไปตีต่อไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแม็ก ว่าอยู่คราวที่เราสู้ได้ยังไงเพราะสู้แม็กมันกดเร่งเกตไม่ตายช่วยเรา ไปละเรียบร้อย โกรธที่พาไปนอนหลายรอบ พี่ซื้อ DLC บรรยากาศให้ดูหน่อยได้ไหมได้ครับผมประมาณเหรียญหนึ่งพี่ซื้อให้ครับผม แต่คือกลัวว่าซื้อมามันจะไม่เพราะมันไม่มีโหมดเนื้อเรื่องไงบอลต้ามันไว้สำหรับในการเล่นโหมดตีกันทั่วๆไปไงพี่กลัวว่าจะซื้อมาแล้วมันจะไม่คุ้มมันจะเล่นแต่ถ้าเกิดน้องอยากดูพี่ซื้อเล่นก็ได้ครับผมจัดให้ ดูก่อนไงเดี๋ยวคือจะดูก่อนว่ามันมีโหมดอะไรให้เล่นแบบว่าเล่นธรรมดาได้ไหมอะไรเงี้ยจะได้ลองดูจะได้ไปเล่นแล้วก็บาโยเนต้าอีกทีหนึ่งจะได้ซื้อมาเล่นอีกทีหนึ่ง เก่งกันไปจริงๆใช่ เรียบร้อยผ่านน้ำยังกินไม่หมดเลยนะพี่ อ่ะโอเค mission มาแล้วไป วิ่ คือขอให้เล่นเป็นตัวเราเล่นเป็นตัวละครเราเหอะเล่นเป็นพวกตัวแปลกๆมันสู้ยากยาก มันเล่นยากเพราะมันไม่ค่อยมีท่าอะไรให้เราเล่นเลยอะ พวกแบบขี่ mutant สู้เลยมันค่อนข้างจะลำบากไปหน่อยนึง ไปเราเข้าภารกิจต่อ สายทั้งนั้นเลยเนี่ยแม่ จะมีให้ตีตัวอะไรอีกไหมเนี่ยรอตีมานานแล้วเนี่ย ป้าโอแมน and the Desert ตีใครกันสิเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ย นะ ขอบคุณน้องตาหลอกครับผมสุดยอดเลยแป๊บแป๊บเย่ ใครอะ ดักโดดักลาสใช่ไหมว่าดักลาสพี่มันเหลงมาว่าอ่านว่าอะไร
Well, what do we got here?
ดักลาส ใช่ไหมดักลาส
Bureau finally get off its lazy ass and come down to do some work?
อ้าวมา ทำไมแถวนี้ อือหือ
What do you want?
ต้องการอะไร
The Bureau of Public Safety.
พวก พับลิก ไอพวกกอง
Let me get this straight.
กลางนู่นนี่นั่นนะฮะ
You protect the weak from those who threaten them, then remove the threat, right?
ทำคอย จัดการพวกที่เป็นปัญหาใช่ไหมเพื่อปกป้องคนดีว่างั้น
I don't know what the hell you're talking about. What I'm talking about is how if y'all had done your jobs right, my town wouldn't have got eaten by the damn mutant horde.
ก็ ถามกันว่าพวกแกทำงานกัน หรือเปล่า เห็นไหมว่ามีพวกเป็นแทนเต็มไปหมด
That's what I'm talking about.
เลย จะมาตำหนิว่าเรา
So,
ทำงานไม่
what brings your high and mighty asses down here?
สมบูรณ์ว่า งั้น
Out for a stroll? Look, I'm sorry you got attacked,
โทษทีที่คุณโดนโจมตีแต่ว่าผมไม่เกี่ยวกับ
but it wasn't my beat.
เรื่องนี้
I've got my own business to attend to.
ผมมีงานอื่นต้อง ทำ
Now you just wait right there. Don't think you're getting past me without a fight.
คิดว่าจะผ่านจะไม่ได้ถ้าเกิดไม่สู้นะ โว้ยอาจจะหาเรื่องว่างั้นแหละง่าย
Why the hell would I want to fight you? Ain't you here to defend law and order?
ๆอ่าฮะ
Well, I just broke several laws.
ฉันเพิ่งทำฉันแหก กฎมาไม่เท่าไหร่อ๋อ
And order? I give fuck all for your order. Now I think I'm gonna take my revenge out of your hide, son.
จะสู้ อยากหาเรื่องเราอ่ะพวก นี้ตัวละครพวกนี้ The End <laughs> ไม่ใช่หรอกมั้งเอ้าตีเลยเหรอโอ้ตกใจอ้อ หลบเฮ้สเฮ้สเฮ้ส เฮ้ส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 โอ้อ้อ อ้อ โอ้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  ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูมีของให้มึง เดี๋ยวมีของให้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  เอาไปเอาไปแล้วกูเร่งเลยโดนมึงโดนงั้นนี่มึงโดนโดนแล้ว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 ยังตันอยู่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  <laughs> โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มานี่เอาไปโดนสตันสตันแล้วกูเตะต่อ เอาดิเอาดิเก่งเหรอลุงเก่งเหรอฮะบอกลุงเก่งเหรอลุงเก่งเหรอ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 เอ้ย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 ตีเข่าตีเข่า เอาอีกไหมลุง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 เอาดิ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 มานี่มานี่จับตีเข่าตีเข่าต้องตีเข่า เอาอีกไหมเอาอีกไหมชอบไหมชอบอ๊อบอ๋อ ปะโถกำลังเข้าได้เข้าเข็มกำลังมันมึงจะมาทำไมเนี่ยแหม